อยมานี่ จะไปไหนนอน
บ้านบรรยากาศดีดี
โอ้
บ้านหลังสวยอะ ใช่ไหม บ้านใคร โอ้บ้านใครมันสวยสวย ดอกไม้ใครวะเก็บไปเด้
เอ้ย นี่แล้วเรื่องงานนี่มานี่ มันหัวจริง เอ้ย
นี่ตกลงเรามาหาผีหรือว่าคุณมาทำร้ายไก่
พาไก่มาเฉยๆ
ที่เลี้ยงมาแล้วเรียกไก่อะไรนี่มาขึ้นเรือคอย
ไก่ใครไม่รู้ที่รู้ไปแค่ไก่ผม
เฮ้ยแต่มันไข่ผมด้วยไข่ทุกวันเลยนะ
ขอบคุณมากพวก
ดีอ่ะ
ขอบคุณกับการ
คุณ ความจริงถ้าเราทำกรงไก่แบบส่วนตัวให้มันได้นะ เช่นแบบเอาเรือมาตั้งอ่ะ
เอาให้อาหารให้อาหารให้อาหาร
นะ
เยี่ยมมาก เอ้ยไม่ไหวแล้วขวาแป๊บ
คุณมีดอกไม้
โอ้ไม่อยากขุดจริงๆ
คุณมีดอกไม้สีชมพูไหมอ่ะ
โยนทิ้งไปนานแล้วอะ
อ้าวทิ้งโยนทิ้งอยู่ไหนอ่ะ
ที่ไหนไม่รู้แต่รู้เป็นที่นั้นแน่
ยังดีในกล่องยังมีอยู่ ในกล่องมีสาม
เฮ้ยพี่พลมีเมล็ดข้าวกี่อันบอกมา
ผมมี
ผมเอาไปใช้หมดเลยนะ
40 ผมมี46
เยอะไปไหมเอามา
อะไรอ่ะ
เอามา5 อัน5กองอะนะ5ที่หมายเลข0นะ5ที่มีเลข0ข้างหลังอะ
อ๋อไปนะ แบ่งกัน ผมต้องทำฟาร์มด้วย
ผมเอาไปเลี้ยงไก่
ก็เอาไปเลี้ยง
คุณจะเห็นไก่
เอาไปตัวนั้นด้วยนั่นน่ะขี่เรืออยู่
ไม่เอาไก่ให้ไข่ก็ให้ไก่ผม
เดี๋ยวให้ไม่ได้
ได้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 
โอ้ เจ๊ต้องใช้กำลัง เดี๋ยวก็ฟาดหน้า
ได้ที่บอกว่าไม่อะ
คุณ
ได้ไหมหรือไม่ได้ หรือเปล่า
เฮ้ย ไม่รู้
หรือไม่
คือผักกาด
หรือใช่ไหม
มันคือผักกาด
อ่าฮะ โอเค จึ๊บ
ใส่ได้
อยากเห็นไก่
อันนี้คือ
อยากเห็น
แบ่ง
ลูกไก่เจี๊ยบเจี๊ยบ จึ๊บ จึ๊บ เอาดิ
โอ้สวย
โอเค
พูดความจริงผมอยากขาดกัน
ผมจะเห็นผมจะเลี้ยงไก่ให้มันเยอะๆเลยนะแล้วผมอยากจะรู้ว่า
ผมจะขุดต้อได้หมดเลยเพราะผมต้อง
ถ้ามันเยอะมากเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะ
ผมจะขุดต้อได้หมดเลย
มันต้อง ศักดิ์สิทธิ์แน่ๆอ่ะ
เพราะว่าผม หิวทอด
เอ้า ไก่ไปไหนเนี่ย
หิวทอด
ไก่ไม่ทำอะไรเลย
ก็มันไม่ทำอะไรก็เรื่องของมัน
ไก่ปลอม ใช่ไหม
เรื่องของมันอ่ะ
เฮ้ย ไม่จริง
มันไม่ได้ทำคุณตายซะหน่อย
ไม่ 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 มันไม่ทำอะไรเลยมันไก่ปลอมออกไป
พอแล้ว
ใช่ไหมไม่ นี่ มานี่ หันหน้ามา เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ สมบัติสิ ไม่ มันยืนอย่างนี้อ่ะเฮ้ย จริงใช่ไหมใครก็ได้ช่วยผมทีมันไม่ใช่ความจริงใช่ไหมกระโดดขึ้นไม่ได้ด้วย
อะไร อะไรเรา
เฮ้ย เอ๊ะได้นะผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเลยนะ ไม่ซีเรียสเลย ผมว่าจะไก่พวกนี้
แต่บ้านก็สวยอ่ะ
ผมจะไม่เห็นมันเลยซ้ำเอาล่ะเป็นว่าผมจะไม่รู้จักมันแล้วกันเอาล่ะข้างใน
อุ้ย
เชิญอยู่ตรงนั้นเลยนะ ก็ให้เพื่อนแล้วทีนี้ก็
คุณผมรู้แล้วตัดอันนี้ยังไง
ยินดีต้อนรับด้วย
ผมรู้แล้วตัดไอ้นี่ใบนี้ยังไง
อะไรทำได้
เนี่ยต้องใช้กรรไกรเนี่ย
โอ้ว้าว Amazing มากเลยอะว่าผมจะรู้ทำไมเนี่ย
ผมเพิ่งรู้อ่ะ
ว่าผมรู้ไปได้กันนะฮะ
เผื่อไว้ตัด
ผมจะเผื่อว่าเอาไปทำกระโดดแบบนู่นได้ อาชีพขอบคุณมาก
ผมเอาไว้ตกแต่งบ้านอ่ะ
โอ้ย
ผมเอาไว้ตกแต่งบ้านนะไม่เหมือนบ้านร้างอ่ะแต่ว่ามันจริงความสวยอ่ะ
นี่
ใช่ไหม
เอาล่ะภารกิจต่อไปก็คือคอลเลคชันแล้วนะหลังจากที่ผมบอกว่าผมจะเอาตัวไหนแต่ว่า <laughs> ยังไม่ได้บอกเลยนะไม่ว่าผมจะพาคุณไปดูกันนะเขาอยู่ตรงนี้เขาลึกลึกลึกเลยเขาแบบลึกมากๆเพราะว่าเราจะรู้จักเขากับในนามเรียกว่าคุณลุงเขี้ยวใหญ่นะฮะ
นี่ ผมว่าแล้ว เฮ้ย
คุณลุงเขี้ยวใหญ่เป็นคนที่แข็งแกร่งเชี่ยวชาญเรื่องการต่อสู้มากเลย
เฮ้ย เหมือน
ตบมือคุณได้เขามาตบคุณได้อย่างเร็วมากเลย
ผมกำลังทำได้
แล้วก็ภารกิจของก็คือพาเขามาให้เร็วที่สุดไม่งั้นผมจะจมน้ำตายโดยที่อนาถาเลยก็คือ ตายเพราะผีไม่ให้ตายเพราะน้ำเจอผีหรือไม่ตายเพราะผีเมา น้ำมาหาที่ฆ่าผม เอาเป็นว่าผมจะฆ่ามันด้วยการ
ไปไป
ใช้เชือกคอมันมาดิแกมีอากาศ ว่าเราผมเจอไปนะ ซึ่งมันมีเทคนิคผิดพลาดแล้วผิวนี้มันให้ผมจับด้วยไปเลย ไอ้ลุงหนักกว่าลุงมันเมื่อกี้อีกมากกว่าลุงอีกอ่ะโอ้ยผมทำไงมันดีเนี่ยอยู่ในน้ำด้วยอ่ะหาที่อยู่จริงๆ ถึงไม่รู้ว่าเองกลัวแสงอ่ะเองไม่ใช่อสูรแต่เองเป็นอสูรเถอะนะ อันว่า แล้วสิ่งมันตีไก่ยังวะเฮ้ยสองบล็อกเลยเหรอ เฮ้ย ผีสมัยไหนเนี่ยใช้พลังจิตฆ่าคุณเลยอ่ะ ออร่ามันแข็งแกร่งไปแล้วอ่ะ แข็งแกร่ง ผมไม่เคยเห็นใครที่แข็งแกร่งด้วยขนาดมองผมยังตายเลยอ่ะ เอาว่าผมจะตั้งบล็อกกับมัน มานี่
ไม่ชอบ
เดินไม่เป็นเหรอ